สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์เดชบุญวงศ์ เป็นปราชญ์ชาวบ้าน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ที่นี่ จัดตั้ง ประมาณปี 2559 จุดประสงค์ในการก่อตั้งศูนย์เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และแหล่งบ่มเพาะผู้นำ จิตอาสา สร้างทักษะชีวิต และ สร้างทักษะอาชีพ และบริหารจัดการชุมชนอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และที่สำคัญ ผู้นำสามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชนนำไปสู่การพัฒนาตัวเองได้ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ในการพัฒนาศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ภายใต้แนวคิด PLC Professional Learning Community ในการใช้ทักษะความเชี่ยวชาญมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้สามารถช่วยตัวเองได้อย่างยั่งยืน บทบาทและภารกิจของผู้นำการเปลี่ยนแปลง คือผู้นำต้องทำก่อน เป็นต้นแบบการประพฤติปฏิบัติในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้านการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เช่น การจัดทำแผนขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสา การให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาโดยไม่ปฏิเสธความช่วยเหลือ การค้นหาภาคีเครือข่าย การขยายผลการดำเนินงาน และสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้านอาชีพ ผลสำเร็จเป็นรูปธรรมของทีมขับเคลื่อนศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ได้แก่กิจกรรม3สร้าง คือ สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม
ฐานการเรียนมีอยู่10ฐานการเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ ฐานแรกก็คือคันนาทองคำคันนาทองคำนี่เราก็ทำคันนาให้โตๆเพื่อปลูกผัก หรือว่า พืชที่เรากินได้อย่างพริกมะเขือพวกนี้ครับ ฐานที่2การ ห้องเรียนธรรมชาติที่นี่ เรียนรู้ด้านธรรมชาติอยู่ห้องเรียนรู้อยู่ธรรมชาติอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ฐานที่3ปศุสัตว์ ที่นี่มีการเลี้ยงสัตว์โดยใช้ปศุสัตว์โดยใช้ มูลของสัตว์เอามาทำ ปุ๋ย แล้วก็มี ฐานบำบัดน้ำ บำบัดน้ำนี่เราใช้ น้ำหมักสมุนไพรรสจืดเพื่อเอาไว้บำบัดน้ำที่เรามีอยู่ในบ่อ เพราะว่าในบ่อของเราอ่ะบางครั้งมีเศษอาหารพวกนี้เราให้ปลากินก็จะได้ บำบัดน้ำด้วยสมุนไพรรสจืด ถ้าคนมีน้ำยา ก็เอาสมุนไพรจากในสวน ก็เอามาทำเป็นน้ำยาอเนกประสงค์อย่างเช่นเรามีมะนาวฤดูมะนาวเยอะๆเราก็เอามาหมัก เพื่อเอามาใช้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ใช้ แล้วก็มีคนเอาถ่าน ฐานคนเอาถ่านก็คือตัดการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่เราปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเพื่อเอามาเป็นถ่านใช้ในครัวเรือน ก็จะเป็นฐานคนเอาถ่านผลพลอยได้ก็มีน้ำส้มควันไม้ที่เราได้จากการเผาถ่าน แล้วก็ ที่นี่จะสร้างป่า3อย่างประโยชน์4อย่างโดยที่ สร้างเป็นฐานคนรักป่า แล้วก็เราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้เมล็ดพันธุ์ไม้ป่าพวกนี้ที่หล่นจากต้นเราก็มาเพาะเมล็ดเพื่อเอาไปปลูกคืนสู่ป่า แล้วก็ปลูกป่า แล้วก็ฐานที่นี่ก็จะมีคนฐานอีกฐานหนึ่งก็คือฐานคนรักแม่ธรณี คนรักแม่ธรณีก็เราก็ทำสมุนไพร7รส โดยเฉพาะสมุนไพรรสจืด เพื่อเอามาบำบัดดินบำบัดน้ำ เพราะว่าเอามาบำบัดดินแล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมัก เพื่อให้เป็นปุ๋ยให้เป็นอาหารดินต่อพระแม่ธรณีต่อไป แล้วก็จะมีฐานอีกฐานหนึ่งก็คือฐาน สมุนไพรพื้นบ้าน เราก็จะมีสมุนไพรอยู่ที่นี่อยู่ในสวนเราสร้างป่าสร้างไพรแล้วเราก็มีสมุนของไพรก็คือสมุนไพรก็จะเป็นพืชชั้นล่างอยู่ใต้ต้นไม้ป่าพวกนี้ก็จะมี สมุนไพรพื้นบ้านหลายๆชนิดรวมอยู่ด้วยกันที่นี่ แล้วก็บนโคกเราทำโคกของหนองนาแล้วบนโคกเราก็จะมีคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่ไว้บนโคกเพื่อเก็บน้ำในฤดูฝน เอาไปลงว่าเก็บไว้ในหนองต่อไปครับ มีหน่วยงานที่สนับสนุนก็หน่วยงานพัฒนาชุมชนกศน. แล้วก็เทศบาล รวมใจพัฒนา